สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มิ้นจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำพูนค่ะ เพื่อไปสักการะพระบรมธาตุกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน นั่นก็คือพระบรมธาตุหริภุญชัยค่ะ
พระบรมธาตุหริภุญชัย นับเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งในล้านนาไทย มาตั้งแต่สมัยโบราณ ในวันเพ็ญเดือน 6 จะมีงานนมัสการ และส่งน้ำพระธาตุทุกปี ตามประวัติกล่าวว่า เมื่อปีพุทธศักราช 1440 พระเจ้าอาทิตยราช กษัตริย์วงรามันผู้ครองนครลำพูน ได้สร้างมณฑปครอบโกศทองคำบรรจุพระบรมธาตุไว้ภายใน สมัยต่อมาในปีพุทธศักราช 1986 พระเจ้าติโลกราช กษัตริย์ครองนครเชียงใหม่ ได้ทรงกระทำการปฏิสังขรณ์บูรณะ เสริมองค์พระเจดีย์ขึ้นใหม่ การสร้างคราวนี้ได้สร้างโครงขึ้นใหม่เป็นรูปแบบลังกา ซึ่งปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ พระบรมธาตุหริภุญชัย เป็นพระเกศบรมธาตุบรรจุในโกศทองคำ ประดิษฐานในพระเจดีย์ ตั้งอยู่หลังวิหารหลวง เป็นเจดีย์แบบล้านนาไทยแท้ๆ ที่ลงตัวสวยงาม ประกอบด้วยฐานปัดแบบฐานบัวลูกแก้ว ย่อเกล็ด ต่อจากฐานบัวลูกแก้วเป็นฐานเขียงกลม3ชั้น ตั้งรับองค์ระฆังกลม บัลลังก์ย่อเหลี่ยม เจดีย์มีลักษณะใกล้เคียงกับพระธาตุดอยสุเทพที่จังหวัดเชียงใหม่ สูง 25 วา 2 ศอก ฐานกว้าง 12 วา 2 ศอก 1 คืบ มีสัตติบัญชร หรือรั้วเหล็กและทองเหลือง 2 ชั้น สำเภาทองประดิษฐานอยู่ประจำรั้วชั้นนอกทั้งทิศเหนือและทิศใต้ มีซุ้มกุมทัน และฉัตรประจำ4มุม และหอคอยประจำทุกด้านรวม4หอ บรรจุพระพุทธรูปนั่งทุกหอ นอกจากนี้ยังมีโคมประทีปและแท่นบูชาก่อประจำไว้ เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป
หากท่านผู้ชมได้มาเที่ยวที่จังหวัดลำพูน ก็อย่าลืมมาสักการะพระบรมธาตุหริภุญชัยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง สวัสดีค่ะ